ตี 4:40 นะครับพี่น้อง ตอนนี้ออกมาถึงหม่องขายแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับ เฮาก็จอดอยู่ตรงข้ามนะครับ แต่สภาพอากาศบ่เป็นใจนะครับ ลมแฮงหลายนะครับ ตอนนี้ คิดว่าฝนครับหนักๆ นะครับ แต่ก็ทันได้ตกนะครับตอนนี้ เริ่มกันแล้วนะครับ สำหรับเช้าวันจันทร์ที่ 17 นะครับ ไก่ย่างนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ตับสวยมากนะครับ วันนี้ครับ ตอนนี้ 6 โมง 18 นะครับ 6 โมงเช้านะครับ 6 โมง 18 นาทีนะครับ กึ๋นมื้อนี้นะครับ เปรียบเสมือนพริตตี้เลยนะครับ สวยนะครับ กึ๋นมื้อนี้สวยมากเลยนะครับ ทั้งกึ๋นทั้งตับนะครับ นี่ครับ
ฝากเพลงนี้ให้ลมโชยต่อยนางคอยใจบางบางของน้องพองโต เปิดรับอ้ายเข้าไปในใจเป็นไปได้ไหม เป็นอ้ายได้บ่ สิดูแลบ่ให้ล้นขาด ยังเพียงแค่นางสั่งมา อ้ายสิหามันให้พอ ให้พอใจเจ้า ฝากคำฮักให้ลอยลมล่องไป พร้อมกับความห่วงใยจากใครคนหนึ่ง ส่งไปถึงหากเพลงนี้ดัง ขอให้เจ้าจงฟังตั้งใจเด้อล่ะ ว่าทุกคำที่เขียนมาจากด้วยความรู้สึก ขอสารภาพให้เธอได้รู้ว่าใจดวงนี้มันมีแต่ยูแน่เด้อน้องนางเอ๋ย มันตึกตึกตักตักมาตามใจคักเธอนอนละนางเอ้ย เคยเป็นคนใช่ไหม มาถืกใจเสยและเมื่อได้พบนาง คนผู้ให้สมจนแต่ใจอ่อนโยนหัวใจลองเปิดบาง คันได้เจ้าเป็นแฟนจับมือควงแขนคือส่งสิเข้าท่า เลยแต่งมาเป็นเพลงให้มันบรรเลงเนื้อเพลงดอกอินดี้
นี่วันนี้นะครับ อากาศสดใสนะครับ ลมนิดๆ นะครับ ตอนนี้นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 17 นะครับ หลังหวยออกทุกคนจะเหลือตังค์มาซื้อไก่ผมไหมนะครับ ผมย่างไก่รอทุกคนแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศไก่นะครับ ให้ดูไก่ด้วยนะครับ ไก่ย่างอร่อยๆ ของเรารอลูกค้าเลยนะครับ อย่าลืมแวะมาชมมาซื้อได้นะครับผม ไก่ย่างแซ่บๆ พี่น้อง แซ่บๆ